สีแดงทิ่มเบี้ยคู่ขนาน สีขาวเก็บขุน สีแดงขึ้นม้าเทียม สีขาวบุกด้วยเบี้ยริม สีแดงกินตัดเข้ามา สีขาวกินคืน สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวทิ่มสวน สีแดงเดินโคนสวนขึ้นมา สีขาวครับทิ่มเบี้ยไล่โคน โคนแดงบุกขึ้นมาอีก สีขาวจึงใช้ม้ากิน สีแดงใช้เบี้ยกินไล่ม้า ม้าขาวถอยจับเบี้ย สีแดงกินบุกต่อเนื่อง สีขาวจึงใช้เม็ด สีแดงถามต่อ สีขาวดันโคนขึ้นไป ฝั่งสีแดงเอาโคนผูกเม็ด สีขาวครับได้กินเบี้ย ฝั่งสีแดงกินเม็ด สีขาวใช้เบี้ยกินเม็ด ฝั่งสีแดงเดินโคนบุกขึ้นมา สีขาวเสริมโคนผูกโคน สีแดงเปลี่ยนไปเดินเบี้ย สีขาวจึงยึดคลองครับ สีแดงเอาเรือมาจ่อ สีขาวครับผม เดินโคนขึ้นไป ฝั่งสีแดงไม่กินครับ ขยับเรือ สีขาวจึงใช้โคนลุก สีแดงถอยกิน สีขาวใช้เบี้ยกินหงายลุก ฝั่งสีแดงขยับขุนถอยหลบ สีขาวใช้เรือกินตัดเรือ สีแดงกิน สีขาวเอาม้าจับเรือ สีแดงกดม้า สีขาวเดินม้ามาลุก สีแดงถอยหลบ สีขาวขยับเรือ สีแดงถามต่ออีกครั้ง สีขาวกิน สีขาวถอยม้าหลบครับ สีแดงเดินม้ากลับ สีขาวทิ่มเบี้ยขึ้นผูก สีแดงเดินเบี้ยถามต่อเบี้ย สีขาวใช้การถอยกิน สีแดงจึงถอยม้า สีขาวเอาโคนไล่ม้า ม้าแดงจับโคน สีขาวจึงกินเบี้ยคว่ำ สีขาวทิ่มเบี้ยขึ้นไป สีแดง กิน สีขาว กิน สีแดง ขยับ สีขาวเดินโคน สีแดงถอยม้า สีขาวขยับม้ามารวมกลุ่ม สีแดงเดินขุนออกไป สีขาวครับ ถอยโคนลุก สีแดงขยับขุน สีขาวจึงกินแลก แต่สีแดงไม่กินครับ เพราะว่าม้าผูกโคนครับ จึงต้องถอย สีขาวถอยกลับมา ฝั่งสีแดงใช้ขุนกันพื้นที่ สีขาวกดดันต่อเนื่องครับ หงายลุก ลุก ถอยมาลุกอีกครับ จากนั้นสีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงเดินขุนออกไป สีขาวเดินโคน สีแดงขยับม้า สีขาวเดินขุนเข้าไปช่วย ฝั่งสีแดงขยับม้ากลับมา สีขาว ลุก สีแดง หลบ สีขาวหงายลุก สีแดง เดินขุน สีขาวเดินโคนเข้ามา สีแดงขยับหลบ สีขาวจึงลุก สีแดง หลบ สีขาวปิดเกม ลุก จน